เขาคือใครใครไม่รับก็คือประจานออกสื่อเลยรับสิเลยใจเย็นเจียบจ้าเขาไม่มาอยากรู้เลยวสิ่นเต้นเลยอ่ะจะบอกไม่ได้ด้วยหรอว่าใครอ่ะบอกไม่ได้ให้ขึ้นมาเองดูก่ยังอยู่ไม่รับด้วยพี่ใบว่านี่อะเฮ้ยเขาไม่รับอ่ะ อะไรอ่ะทำไมไม่รับ嘛ทำไมเฮี้ยอ่ะเขายังอยู่แต่เขาไม่รับ嘛เฮ้ยเรอนที่สามแล้วเขาไรนะเขาไม่ยอมรับรับเดี๋ยวนี้นะขอร้องหรือว่าเขาไม่อยากเจอฉันเดี๋ยวฉันไปก็ได้เรีอยเขาเขินฉันว่าเขาเขินฉัน แน่ๆเลยเสียใจนะทำไมไม่รับอ่ะมันพิมพ์มาแล้วขับรถอยู่ไทยอ่ะอีโอเธอแต่ฉันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ทำไมเธออ่านคอมเมนต์ได้อ่ะชื่อเพลงใจผมแตกกระดายครับมูนเงินมีเพลงอยู่หรอพิ่เจอเหมือนกันดูเซล ฉันชอบเพลงอบกอดนะครับได้เลยนะมาแดดมาแล้ววันนี้เล่นบทอะไรแล้วเล่าให้ฟังหน่อยสิอุ้ยวันนี้เป็นไวหรอใส่แวน่นเป็นไวแน่เลยใช่แล้ววันนี้มีแตย่ยาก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 คือ,อยัง,อไงไงอ่ะไม่มีง่ายักระ่ายนะไม่เคยมีง่ายเออมันก็ไม่เคยมีง่ายป่าเรื่องเนี้ยใช่เหลือแต่ยากยาก มีดยากมันคือยากยังไงพูดได้ฟังไหนสิยากทุกยากอบอกไม่ได้ด้วยว่าเล่นอะไรอยินนุจชีไปไหนอ่ะเอ้ยไปไหน่วะเช่อชีหยูอหน้า,นอนามองนี่ตอนนี้ไข่ใครอยู่ออฟอยู่วะเนี่ยไข่พร้อมกันทุกคนปะปีนั่งอยู่ข้างนอกกัตูแล้วทำไมปะปีไม่ร้อนเนาะ ตีไม่รอดแล้วขึ้นรถตู้แต่เปิดประตูรถตู้มันจะหายร้อนมะมีพัดลมวันนี้ถ่ายเสร็จกี่โมองอ่ะตีห้าแล้วพรุ่งนี้ก็ถ่ายต่อนะใช่แล้วพรุ่งนี้กันเก้าโมงเหมือนกันเลยครับวันนี้ถ่ายสุงตีห้าเลยเหรอโอ้ ซุกกวินอยู่ไหนฮะซุกกวินมาเขาเลยไม่มาไม่มาอัยนึกว่าจะให้ฟูกมาลองเพลงให้ฟังซะน้อยนี่ก็คือระวังเปลี่ยนซีนใช่ไหมใช่รอเขาเสร็จน่าีะใครมาดูอีกเร็วสำเนียงได้มากมันนี่มันนี่เฮบุเกะ เฮ้ยลยองสำเร็จได้มากแชเชอยู่ดอมล้ำยองแล้วมันหมีเป็นล้ำยองแล้วตอนนี้สระังเฮกุมมาดออะไรเฟิร์สเต็กกิชูเดอเดี๋ยวๆก็ก่อนไม่หมายถึงเฟิร์สพูดเลยไม่ต้องเิออ๋อสระเฮกุมมาชูเดอไม่เฟิร์สเฟิร์สก็โปรโมทน็อตมีเป็นภาษาเกาหลีเร็ว นองอนชมิดาน้องนเฟอร์มิดาน้องนเฟอร์มิดาซานึนซานึนคุณชอบนอมีเอมิดาโฮ้ยเก่งอ่ะคุมคู่มต่ควบตาควบตาคุมมาชนนึกระองก้องสันจำนวนคนกระเดาไปเรื่อยละ <laughs> มึงเหมือนได้ได้เหมือนไปเรื่อยแบบได้ให้มันจบจบอ,อ,อ่ะอืพี่สาวแหวะมาเยี่ยมดิไม่เห็นแวะมาเยี่ยมอีกเลยอะ <laughs> ่ะเยี่ยมอะไรอะอ, <laughs> อยู่บ้านเราไม่ใช่หรออยู่บ้านเรามาเยี่ยมไม่ได้เหรอเขาห้ามเจออยู่ตอนนี้ต้องพี่จะน,นิ่งอ,อยู่บ้านอีกกี่วันหยุดพุ่งพุ่งนี้ พลระยะกักตัววันที่ยี่สี่วัาห่านวางให้บ้านเนี่ยำอาหาแพ้เชื่อไม่ได้แล้วนะฉันแพ้ไม่ได้แล้วนะอุ้ยสเต็กสเต็กาทำสเต็กอยากกินสเต็กป่าสเต็กป่าทำเป็นหรอ ก็เอาไปทอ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 ได้ยินเสียงคำต่อปีแล้วแน่ใช่มั้ยครับได้ยินอยู่ฉันหรือคือเวลาทั้งอื่นมาคุยอีกแล้ววอา ไม่มีเลยดูสิฉันอยากรักใครบ้างทำไมรักไม่ได้ไหนอ่ะจะจ้างอ่ะจะอยู่เหรอฝั่งพี่สาวมีใครดูบ้างเหรฉันดูไม่ได้อ่ะฉันดูไม่ได้จริงเหรอเอาเวลาคนมาอีก I love you, I I you so มีคนแท็กเตเตมาหรอไม่เห็นเห็นเลยดูแค่แท็กเฉยๆฉันแท็กบ้างก,กว่าฉันแท็กเฮ้ยมันแท็กได้หรอขบนฉันแท็กเออ <need> มันจะขึ้นปะแท็กใคร ไม่บอกหรอพัดนานจังอ่ะยิ่งผลไม้เพิ่มวิตามินซีให้กับรางกายดีกว่าอุ้ยยังไม่ได้ดูน็อดมีเลยอ่ะอีพีอะไรวันนี้เอ้ยพรุ่งนี้ปะพรุ่งนี้อีพีหกพรุ่งนี้อีพีที่เรายังไม่ได้ดูเลยเพราะว่า ก้มันไม่มีเพื่อนรีแอคก็เลยยังไม่ได้รีแอคเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอผลระยะกัดตัวแล้วก็แล้วก็ถ่ายรีแอคย้อนหลังทั้งหมดอือดนีฟังไหม อันนี้ถ่ายอีพีไหนบ้างสปอยเร็วเอาเรียกพี่นุชมาคุยดิเรียกพี่นุชีมาคุยดิอยากรู้แล้วอยากถามปมแล้วเมื่อไหร่จะถ่ายฮะเปิดรอก่อนนะจองที่ไว้ให้กันนะนอนานะพี่นุช อน oh, <no, S 1> ไม่มพี่นุชครับพี่นุชไลฟ์อยู่นะ mm hmm. มีคนจะคุยด้วยสวัสดีสสดค่ะหายดีหรือ,อยังคะเนี่ยจักตัวแล้วพี่นุตอนนี้อยู่บ้านแล้วเตรียมตัวจะออกทํางานแล้วพี่นุแต่ว่าอยากคุยกับพี่นุชชี่อยากรู้ oh. ว่าเมื่อไหร่จะเฉลยปมทั้งหมดคะ่ะพี่นุชชี้ขาอ่ะก็ ก็คงจะแบบมันก็จะเฉลยไปเรื่อยๆนะให้อยเฉลยออกมาเรื่อยๆแม่ตอนนี้ก็คือตอนนี้ไม่ได้เฉลยไปเรื่อยๆตอนนี้คือแม่สร้างปมเรื่อยๆเลยค่ะก็บอกว่าอยากรู้ว่าแบบอันไหนที่ไม่เข้าใจไหนไหนมีคนบอกเดี๋ยวว่าอะไรมีอะไรไม่เข้าใจอะไรยังไงเอาไปถึงวามสัมภาษณ์นี่เหรอยังไงกรมอีแ back e อะไรนะ แกรมยูจีนแกรมวายอะไรต่างอย่างเนี้ยหรอครับนี่ยมันงงไปหมดเลยแม้สรุปคือใครเฮี้ยมันจะมีหักหลังกันไหมอะไรยังไงอย่างแม่หนูดันติดโควิดซะก่อนหนูก็เลยยังไม่ได้อดูอีพีล่าสุดเพราะว่าหนูรีแอคอ๋อก็เดี๋ยวมันพอหลังจากประมาณอีพีแล้วว่าหลังจากอีพีหกเนาะเออเรื่องมันก็จะเริ่มค่อยค่อยๆเห็นเชฟขึ้นมาแล้วล่ะว่าความรักมันก็จะมีเกิดขึ้นแต่งจริงตอนนี้เราก็บ้านจริงเขาเขาก็รักกันแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่รู้ว่า ความรู <I mean ้ส uh, like ึกนี้คืออะไรอะไรอย่างงี้มากกว่าดยเห็นเชฟนี่เห็นเชฟคืออะไรคะเห็นเรือนล่างเหรอแม่เห็นเรือน่างก็เห็นทั้งหมดอะไรลเห็นทั้งเรือนร่างเอ๊เชฟมาความสัมพันธ์เป็นรูปเป็นร่างมาว่าใครรักใครอะไรยังไงอะไรอย่างงี้พี่นุชชี่ยังไงก็แล้วแต่หนูขอซื้อฟุตดิบหนู หนูขาซื้อฟอดีทั้งหมดเพราะว่าอัฐภันต์มันเล่าให้หนูฟังว่ามันร้อนแรงมันแบบมันอู้มากแต่ไม่รู้ว่าแม่ก็คือจะตัดต่อออกมายังไงนี่ก็นึหนึกคิดอยู่เพราะว่ารู้สึกว่าฉากลบซีนต้องแบ่งเป็นสอง EP, อีพีหรมั้งเพราะว่ามันฉากลบซีนแบ่งเป็นสองอีพี <laughs> แต่คือ,ค,อคือแค่ซีนเดียวนะซีนเดียวสามารถออนแอร์ดได้สองอีพีเลย ไม่มันหลายซีนงานมันมีแบบว่าตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยกลางกลางโ้งโอ้ยโอ้ยก็เลยแต่อนแรกมันเขาคนเขียนบทเขาเขียนไว้ยอยู่ใน e p ีเดียวแต่เรา<ม>รู้สึกว่าเอิมมันเยอะไปให้มันดูยาวแล้วแบบนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวสลับไปไงเพราะว่าตอนนี้นเขาก็เล่นกันเลิฟซีนกันเยอะอยู่อยแม่อีการนบอกว่าแม่ชอบให้เพิ่มบทพูดให้หน้างาน เอาจริงจริงเพราะว่ามันขอเขาเล่นไปแล้วเนี่ยสมมติว่าบางซีนเนี่ยเขาเล่นดีกว่าสคริปต์จริงเนี้ยมันก็ต้องมาแก้ไงก่าวว่าเออให้มันต่อไปว่าเออฉันว่าเมื่อกี้เธอเล่นดีแล้วแต่มันไม่ตรงกับสคริปต์มันไปมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องมาแก้ไงอย่งนั้นมันก็กลายเป็นแบบไรตเตอร์ผีเข้าผีออก้บอกซีนเมื่อกี้ทำไมแต่ก็ซีนก่อนหน้านี้รู้สึกอย่างนี้อีกซีนหนึ่งมันไม่ไม่รู้สึกอีกแบบอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ไม่ต่อเนื่องแม่แม่ แมเลิฟซีนพี่เวียพี่โออ่ะถ้าอยู่ที่ระดับสิบอ่ะเลิฟซีนออฟกันอยู่ระดับไหนแม่อุ้ยอันนี้มันก่ออนทีวีเนาะมันคงไม่ถึงขนาดแบบป้าบ้าหรือเปล่ามันก็เกินมาเก้าจุดห้าหรอแม่อา <c oughs> <c oughs> ไม่รู้ <c oughs> ไม่รู้ <c oughs> ว่าทีมวันเรียกว่าคนละสไตล์ดีกว่านี่เขาก็จะมีความน่ารักแต่ว่าเราก็พยายามให้เขาลองแสดงความที่มันดูดิบดบดูบ้างอะไรอย่างเง <c oughs> ี้ย <c oughs> ติดงานอันนี้เขาเขาเล่นยังไงเขาก็มีเคมีที่เป็นน่ารักอยู่แล้วเนาะอืุ้ยรอดูมาอีมันจะมาอีพีไหนแม่เลิฟสิ่แรกหลังๆไงปะไม่หลังหรอกใกล้แล้วเหรอใกล้แล้วเออใช่เพราะว่าอีวันอาทิตย์นี้ก็อีพีหกแล้วอุยเออมันก็อยู่ประมาณสองสามสองสามีองามี้ทั้งหน้านั่นแหละอุ้ยอุ้ยืมแสดงว่าเขาก็รักกันแล้วสิแม่ใช่ไหมจริงๆเขาก็รักกันแล้วนะแต่ว่าเออมัน คือปัญาจะไม่ได้เล่ากันตรงๆเนาะเพราะว่าหนึ่งอย่างที่ว่าหนังอีกตัวละครมันก็เขาก็เป็นคนที่อันนี้ก็ไม่สามารถพูดอะไรมากได้นะเพราะว่าเขาก็กลัวว่าจะโป๊หรือเปล่าหรือจะอะไรหรือเปล่าภายอตัวชอนเขาก็ยังมีความสงสัยครางแคงใจกันอยู่แต่ว่าสังเกตเห็นว่าเขาก็เขาก็แคร์กันอยอานนี้เป็นห่วงหัวสไตล์ใช่แบบชอบช่วยเหลือช่วยเหลือครับแฟนตัวเองอห่วงแฟนห่วงว่าเขาจะทาไม่สาเร็จห่วงเลื่อนห่วงที่แฟนก็ด่ากลับไม่ พี่นุชิหนูอยากเล่นบ้างพี่นุชิอยากเล่นเลิฟซีนบ้างพี่นุชิมีโปรเจกต์ให้หนูไหมมีมีเราว่าเราอยากทำพวกเกี่ยวกับทานอยู่แล้วไงเราว่าหนูก็คงมีอืมแต่ไม่รู้ว่าจะจะจะนี่จะว่างมาเล่นให้หรือเปล่าอ่าแตต้องเป็นเป็นตีห้าถึงตีห้าไหมพี่นุชิถ้าตีห้าถึงตีห้าจะไม่ว่างอีพกเนียเวอร์ไปเขาก็นัดเขานัดตห้าเขานัดไป ถ่ายรางงานทาดขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่าว่ามันมีทั้งเรื่องโควิดอะไรก็ผสมด้วยใช่ไหมก็มันมีแบบความกดดันเนาะว่าจะต้องถ่ายไปออนไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีความที่แบบเออมันหนักมันมีโอทีอะไรกันบ้างแต่ว่าโดยรวมถ้าเราอันนี้เลิกตีห้าก็ไม่ใช่นัดหกโมงไปเลิกตีห้าอีกวันมันก็แต่พี่เขาจะรู้นะถ้าสมมติว่าเหนื่อยเดี๋ยวเขาจะย้ายซีนให้อือกพักหนึ่งซีนสองซีนแล้วเขาเอาซีนอื่นมาถ่ายก่อน ก็ดึกๆเขาก็ยมไงนี่เล่นทั้งวันเล่นเป็นสองตัวได้แค่ตัวคนเดียวอ้าวพิณุชีหนูอยากเป็นนางเอกที่แบบสมหวังในความรักบ้างอ่ะพิณุชีมีมีเดี๋ยวเรื่องต่อไปเราจะอาจจะทำพวกเกี่ยวกับรานแต่ไม่แน่ใจว่าโปรเจกต์เขายังไงนะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่เรื่องอยู่สคริปต์เดเวลลอปเมนต์อยู่เป็นเรื่องแบบสาวสาวรานอะไรอย่างเงี้ยอืมจะนี้ก็เหมาะแหละเอดี๋ยวหลังจะลองถามถามไปว่าคิวได้ไหมอยากเล่นไม้บทแบบนี้ อว้ยเป็นหนังเป,นเป็นหนังโรง <c oughs> เป็นหนังโรงเลยก็ได้พี่นุชชี่เออเดี๋ยวก็ลองดูก่อนนะว่ามันมีโปรเจกต์หนังโรงในช่วงนี้ได้หรือเปล่าเพราะว่าโรงก็แบบยังเปิดแค่ไม่เต็มไงช่วงนี้ออเออก็มีได้หมดซีรีส์ละครหนูได้หมดเอาแบบไม่แพ้อัธพันเลยนะพี่พี่นุชชี่เออจะเอาแบบแซ่บๆไปเลยค่ะด <c oughs> ูสามารถพูดได้หมดเลยหื่นป้าอะไรอย่างเงี้ยแบบประโยคไหนพูดได้หมดอีนี้ไม่ยอมเดี๋ยวฉันจะให้พูดให้ได้ หนูกหนูกวนแม่ปะเนี่ยแม่แม่กวนไม่ตอนนี้เขาเขาเขาเซตอัพอีกอีกอันหนึ่งอ,อยู่มีเวลาอยู่ค่ะแต่งไงขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยอุตส่าห์แบบมานั่งดูรีแอคให้คิโนชิเขาบอกว่าเขาอยากดูรีแอที่เจนนี่มากเลยเขาก็มาถามกันแบบช่วงแรกๆเลยตอนอีพีแรกๆอะมมาไหมแม่อะไรนะคะมาไหมแม่ถ่ายด้วยกันไหมแม่ได้นะเออผมว่าจะได้คุยกันมีอะไรก็จะได้ด่าต่อหน้าเลยงงแล้วค่ะเออสถานการณ์อื่นไปแล้วจะได้ถามต่อหน้าอะไรเงี้ย เออดายทาไปแล้วคนดูงงงงตรงไหนฉันว่าก็ไม่งงนะอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่รู้เนาะต้องฟังเสียงคนดูไงแม่ชอบมากหนูชอบบทแม่มากกระแทกเลยกระแทกสังคมกระแทกแบบเอาเอาตีนถีบหน้าไปเลยสาแก่ใจมากที่สุดไอเลิฟขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวนู่แอบเดี๋ยวนูแอบสืบจากอัตภันก่อนอะไรนะแอบอะไรนะเดี๋ยวแอบสืบจาก จากีกันก่อนว่า EP ไหนมันแบบร้อนแรงที่เหมาะจะให้พี่นุชี่มาเออพี่นุชี้เอาไป EP ไหนอ่ะนี่ฉันว่า EP อะไรอ่ะแปดเก้าหะไรก<อ>็ล้อยู่นะเอแปดแต่ถามค <4. S 2> <Q> ิวนุชี้ก่อนนะเพราะว่าคิวคนนุชี่เขาก็เต็มหลายอ่ะเขาเข้าตัดเข้าหลายอย่างนี่คุณจินนี่แบบว่า <laughs> ไม่อยากจะแบบนั่นเลยเพราะว่าถ่ายอยู่แล้ววันพรุ่งนี้ก็ตัดคือทีมงานได้พักแต่กอาอก็ไม่ได้พัก <c oughs> เพราะเราต้องเข้าห้องตัดใช่ไหมตัดแล้วก็ถ<อ>่าย <laughs> พี่อ <laughs> ูที่มีอยู่พักอเขาบ,บว่าใช่ไฟแล้วแม่แม่พักผ่อนด้วยนะมันอาจจะมีอะไรแบบว่าพลาดพลาดไปบ้างเพราะว่ามันทําโพสไม่ทันไงเหมือนแบบว่าห้องผ่ต,ตัดแล้วก็ต้องออนไปแล้วแล้วพอเรามาดูอีพีอีพีหนึ่งอุ้ยอยากแก้ก็แก้ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างอืมแต่ก็เป็นข้อจํากัดต้องโควิดอะไรมากันก็อย่างงี้ปล่อยมาทั้งหมดเลยแม่ไม่ต้องตัดหรอก ว้าว <What? laughs> ไม่ได้สิเร,เราต้องตัดเราต้องตัดเราต้องตัดที่มันแบบว่าอันที่มันไม่เข้าเราก็เอาออกอะไรอย่างนี้อ๋นี่แม่หนูว่าแม่เอาพุทดิบมาขายอ่ะรวยแฟนขับรอซื้ออยู่ <laughs> พุดดิบใช่ไหมใช่แม่อืมเราดูก่อนแล้วกันไม่รู้ถูกใจหรือเปล่าทาเลิบซีนไป <laughs> ไม่แน่ใจเดยวคนอาจจะมาด่าก็ได้ค,ดคดว้างคว้างของคล้างปว,ว,วดใส่จอแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย ผู้ชายผู้ชายคนไหนเลิศสุดแม่ในกองเลิศสุดหรอปัตตีแหละเ <c oughs> ติมมาเพราะว่าฉันว่าเออตั้งแต่เขาแบบเออมันมีความเท่มันมีความอะไรเนาะอม,มอนนะมอนนะมอนมันก็ดูเป็นน่ารักมากกว่าไงอีเฟอร์ก็เหมือนใครเอาเป็ดมาปล่อยอยู่เน <c oughs> ี่ยครับะไรอย่างเงี้สกเราจะกราบกราฟในปีน,ใ,นใครเอาเป็ดมาครับ <c oughs> <c oughs> น่ารักปัตตีหนุ่ ปีหนูไม่มีสิทธิ์แล้วแม่เอาคนที่แบบเป็นมอที่จะเป็นแฟนหนูออ้ยมันก็ไม่ไม่หรอกเราชอบไงคนที่อดีตเนี้ย EP หกอะใครนะที่เป็นอะไรนะที่เป็นตัวรลน์โอ้คุณเตชินนี่หรอที่บอที่เป็นเดอะเฟสไงเขาก็หล่อเท่อยู่แล้วคนนั้นอุ้ยอยาเขามาอีกทีนะอุ้ยจริงเหรออือเป็นแบบโหดอให้รับก็ลองดูอยากพยายามหาตัวร้ายแซ่บๆบ้าง ตอนนี้อยู่ไหนหนูไปหาได้ไหมแม่อย่าพึงอันนี้ต้องกักตัวอยู่หรือเปล่าครับเดี๋ยวี่คีดนะคะวิคจนนี้มางงนะคะเออแต่ช่วงคู่เนาะเบื่ออย่างเนี้ยอืหนูจะหมดแล้วเนี่ยพรุ่งนี้วันท้ายแล้วเนี่ยพี่นุชี่ดีแล้วล่อแต่หมอบอกว่าหนูแพ้เชื้อไม่ได้แล้วเออก็น่าจะน่าจะปลอดภัยแล้วเนาะทำให้มัน แต่ว่าเหมือนแบบก็อยู่ให้มันครบก่อนดีเลยใช่ต้องเป็งงนอย่างนั้นและเนี่ยเราก็กลัวมากอีพวกนี้ชอบไปแบบว่าเดินห้างเดินไหนก็ไปคอนแทคมาแล้วก็ทําให้กูถ่ายไม่ได้ <c oughs> ดก็มาการทิป <c oughs> อะไรอย่างเงี้ย <c oughs> แบบว่า <c oughs> การมาไม่ได้ก็สแตนด์อินไปก่อนรอบนึงแล้วค่อยมาถ่ายรับหน้าที่หลัง <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยจริงหรอแม่ยังยังไม่มีีแต่มันจะมีอีพวกทิปทั้งหลายเนี่ย่เบื่อเอออีคนนั้นก็ทิปมาไม่ได้ค่ะไปคอนแทคคนคนเนื้ออแม่เพูดเดี๋ยว เดี๋ยวมันเกิดขึ้นติแม่ไม่ไม่ไม่มีเกิดขึ้นจะปิดกล้องแล้วอย่าพูดหัวอยากไปงานเลี้ยงปิดกล้องจังเลยมาสินค้าเชิญเลยอืเดี๋ยวจะให้กันเชิญไปแล้วกันเนาะได้หัอไม่ได้เข้าใจว่าทีมแฟนแฟนแฟนต้องคงรอดูฉากเขารักกันเนาะออะไรอย่างนี้ถ้าไม่ตัดไครมันจะได้แบบมาทีเดียวก็ปึ้งคุ้มไปเลยไงเออ โอเคมาทีเดียวแล้วคุ้มเลยนะแม่หนาก็ล่าสุดที่ไปถ่ายมาพี่วีชีบอกว่าเอาเลยถ่ายเลยสิเอาให้มันแบบว่าให้คนดูทางบ้านอะไรนะคนดูทางบ้านเลยนะเยากจะเข้าไปตบเอออย่างเข้าไปจบแบบ้แบบหวานมากอย่างเข้าไปจบจยื่นมือเข้าไปจบในจอเอออันี้ดูก็ไม่รู้เขายังไงเขาก็เล่นไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราดูว่าหน้าตบหรือพอหรือเปล่า เจอหนูแน่เดี๋ยวเจอหนูแน่แม่รีแอคเลยเดี๋ยวค่อยดูเนี่ยรีแอคหกเออห้าหกเจ็ดพร้อมกันเป็นรายคาะสามีดีไหแม่อันนี้เด๋ยพรุ่งนี้มันในอีพีหกเองใช่ไหมแม่อออีพีหกเองอะ่ะหนูว่าเดี๋ยวอีพีห้ายังไม่ได้ถ่ายเดี๋ยวถ่ายอีพีห้าแล้วต่ออีพีหกแต่ฉันว่าอีพีหกคนด่าฉันแน่เพราะว่าจบเครียดมาก <laughs> อุ้ยจิงก <laughs> ็แม่เ <laughs> อ <laughs> อ <laughs> <laughs> จบเครียดจะเออ อแต่แต่อนะีพีเจ็ดน่าจะน่าจะดีแล้วแหละเพราะว่าเขาจะเริ่มแบบรักกันแล้วอะไรอย่างนี้เนาะมึ้นมาปล่อยนะไม่เอาใช่ทำอะไรนะไหนปะปียะเห็นปะปียะปีแล้ว เออเลยกูชอบมาก <g iggle> ก็คือขึ้นรถเลยอรอนนาะกแล้วไม่เสร็จนานจังอ่ะเสร็จนานมันเสร็จใหญ่นะฉากอะไรฉากสู้บรบบอ,อโอ้ยฉันอยากดูอีพีห้าแล้วว่าฉันอยากตามไม่ทันนะ่ะอืม ตอนแรกบอกให้โกอะรีแอค EP ห้าไปก่อนเลยแต่เพืบอกว่าไม่อยากรีแอคกับคนอื่นมันไม่เกินปิวนี่ก็เลยแบบเออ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 แลเลยแบบอ่ะรอเก็บปุ๊บแล้วอย่างนี้เก็บ EP ห้าหกทีเดียวเลยเมื่อไรหนูจะมาก็หรือว่าวันที่ไปพร้อมพี่นุชี่ไม่ล่ะหรือยังไม่เอาเดี๋ยวเอคนละรอบหรอกูจะนอนแล้วนะ เอออยูจะนอนไหมล่ะได้ค่ะบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายพักผ่อนในเต็มที่ถ่ายให้เลิศนะเดีด๋ยวโทรค่โอเค